ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ แผนกคดีแรงงาน ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้ว ศาลแรงงานภาค 2 รับฟังข้อเท็จจริง และวินิจฉัย เห็นว่าการที่นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้าง จะถือว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ตามพรบจัดตั้งศาลแรงงาน และวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พ.ศ. 2522 มาตรา 49 หรือเปล่านั้น ต้องพิจารณาถึงมูลเหตุแห่งการเลิกจ้างเป็นสำคัญ ทั้งเหตุของฝ่ายนายจ้างและลูกจ้าง ว่าการเลิกจ้างของนายจ้างนั้นมีเหตุผลที่สมควรและเพียงพอที่จะเลิกจ้างลูกจ้างหรือไม่ ซึ่งข้อเท็จจริงที่ศาลแรงงานภาค 2 รับฟังเป็นยุติว่าการที่นายจ้างอุทธรณ์ยอมรับจากการที่เลิกจ้าง เนื่องจากว่าจำเป็นต้องปรับโครงสร้างเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เพื่อไม่เป็นการทำงานที่ซับซ้อน แต่ก็ไม่ได้มีปรากฏเหตุผลอื่นๆ ประกอบด้วย และที่สำคัญนายจ้างก็ไม่ได้ประสบกับภาวะขาดทุนจนถึงขนาดที่จะประกอบกิจการต่อไม่ได้เลย และส่วนที่นายจ้างเสนอตำแหน่งงานให้ใหม่นั้น ข้อเท็จจริงก็คือ ทั้งตำแหน่งและค่าจ้าง เป็นการลดตำแหน่งและลดค่าจ้าง ดังนั้นเหตุในการเลิกจ้างจึงเป็นนโยบายที่มีจุดประสงค์เพื่อลดต้นทุนและลดค่าใช้จ่ายเท่านั้น นายจ้างไม่ได้พิจารณาเลยว่าลูกจ้างคนนี้เขาเคยทำงานมาให้ดีแค่ไหน มีกำไร มีรายได้เข้ามา แล้วเขาจะได้รับผลกระทบขาดรายได้ ขาดความมั่นคงในอาชีพหรือไม่
ก่อนที่จะไปฟังบทสรุปของคดีนี้ ใครที่สนใจศึกษาคดีแรงงานในแบบที่เข้าใจง่าย อย่าลืมกดติดตาม LAWเคลียร์ เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ
อีกทั้งไม่ปรากฏว่าก่อนการเลิกจ้างนายจ้างได้มีวิธีการขั้นตอนในการลดภาระค่าใช้จ่าย การคัดเลือกพนักงานที่จะถูกเลิกจ้างอย่างไร เพื่อปรับโครงสร้างองค์กร แม้ว่านายจ้างจะเลิกจ้างโดยการจ่ายค่าชดเชย และสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้กับลูกจ้างคนนี้แล้ว แต่ท้ายที่สุดการเลิกจ้างลูกจ้างคนนี้ก็มีเหตุผลที่ไม่สมควรเพียงพอ จึงเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมที่ศาลแรงงานภาค 2 พิพากษามานั้นศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเห็นพ้องด้วย อุทธรณ์ของนายจ้างฟังไม่ขึ้น ดังนั้นโดยสรุปของคดีนี้นะคะ ลูกจ้างเขาได้รับค่าเสียหายและค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีรวมกว่า 200,000 บาทค่ะ